วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าในเคสนี้สามารถฉีดโบท็อกซ์บริเวณไหนได้บ้างค่ะริ้วรอยก่อนนะคะ ยักคิ้วขึ้นสูงๆเลย ข้างนี้ก็คือจะยักได้มากกว่าเนาะเราก็จะฉีดเยอะกว่าหน่อยหนึ่งนะคะ ยักคิ้วค้างไว้เลยนะ โอเค ตรงหน้าผากเนี่ยก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ยูนิตนะคะ ตามที่หมอจุดเลย ต่อไปขมวดคิ้วนะ หว่างคิ้วน้องก็จะค่อนข้างชัดเนาะ เราก็จะฉีดประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็สำคัญ ส่วนใหญ่คนไข้จะยังเหลือขมวดคิ้วได้ก็คือตรงนี้นะคะ หว่างคิ้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยูนิตค่ะ ยิ้มตาหยีเลยต่อไป อันนี้ค่อนข้างเป็นตีนกาที่เกิดจากไขมันที่ที่มันเยอะเนาะ แล้วพอพับลงมายังไงก็จะมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วหางตาเขาไม่ได้เยอะขนาดนั้น เราก็จะเก็บนิดเดียวข้างละ สอง ยู สาม ยู นิดหน่อยเองค่ะ เราก็จะฉีดให้ยังพอขยับได้ธรรมชาติ แต่ว่ารอยตรงนี้ก็จะลดลงนิดหนึ่ง ดูกรามหน่อยนะคะ กัดฟันหน่อย โอเค คนนี้กรามค่อนข้างที่จะแข็งแรง เราก็จะตีกรอบนะคะ กล้ามเนื้อกรามก็จะอยู่ประมาณนี้ เราก็จะฉีดตามแนวกล้ามเนื้อประมาณนี้ ข้างหนึ่งเราก็จะใช้อยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยูนิตประมาณนี้
ค่ะ
อีกข้างหนึ่งนะ กัดฟันเลยค่ะ สองข้างรวมกันก็ออกมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ยูนิต ถ้าใครสนใจฉีดโปรแกรมโบท็อกซ์นะคะ เข้ามาปรึกษาหมอได้ที่ Mona Clinic เลยค่ะ